สวัสดีครับพี่ๆ ขอต้อนรับสู่ซีรีส์เรียนรู้การเทรดจากช่อง NYM Trader Academy ช่องที่ทำให้การเทรดเป็นเรื่องง่ายๆครับ พี่ๆ หลายๆ คนน่าจะเคยเห็นเครื่องมือต่างๆ ที่ขึ้นบนหน้ากราฟราคาของเทรดเดอร์หรือนักลงทุนที่ใช้กัน มันก็คือ Indicator แล้วมันคืออะไร มีกี่ประเภท และใช้ทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังครับ หากพี่ๆทุกท่านที่ดูคลิปนี้อยู่แล้วยังไม่มีบัญชีเทรด ผมแนะนำโบรกเกอร์ XM spread ต่ำ โบนัสต้อนรับจากการเปิดบัญชีเทรดจำนวน สามสิบ ดอลลาร์ โดยไม่จำเป็นต้องฝากโบรกเกอร์ XM สามารถเทรดได้ทั้งตลาด FOREX คู่เงินต่างๆ ทองคำ น้ำมัน ดัชนี รวมไปถึงตลาดคริปโตเคอเรนซี การฝากถอนผ่านธนาคารไทยง่ายและรวดเร็ว โดยไม่เสียค่าธรรมเนียม หากสนใจสมัครบัญชีเทรดกับทาง XM คลิกลิงก์ด้านล่างวิดีโอได้เลยนะครับ ใน อี พี นี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของทฤษฎีของ Indicator นะครับ ผมอยากให้พี่ๆมือใหม่เข้าใจเกี่ยวกับว่า Indicator คืออะไรนะครับ แล้วก็นำไปใช้งานยังไงเพื่อความเข้าใจ โอเค Indicator ก็คือเครื่องมือวิเคราะห์ทางเทคนิคที่คำนวณมาจากข้อมูลของราคาและเวลานะครับ เอาไว้เพื่อช่วยเราตัดสินใจในการวิเคราะห์กราฟราคา เช่น ช่วยบอกว่าตลาดกำลังมีเทรนด์หรือเปล่า แล้วเทรนด์นั้นเป็นเทรนด์อะไร หรือตอนนี้แรงซื้อหรือแรงขายมีแรงที่มากกว่า หรือความผันผวนในตลาดตอนนี้มีเยอะมากน้อยขนาดไหน โอเค หลักๆแล้ว Indicator ก็จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด สี่ ประเภทหลักๆ จะได้แก่ประเภทของเทรนด์นะครับ Trend Indicator แล้วก็เป็น Indicator ของ Momentum Indicator แบบ Volume นะครับ ประเภท Volume และ Indicator ประเภทของ Volatility นะครับ ซึ่งแต่ละอันมันคืออะไร เดี๋ยวเราไปดูกันครับ เริ่มที่ Indicator ที่เป็น เทรนด์ก่อนนะครับ เป็น Indicator จำพวก อี เอ็ม เอ เอ็ม เอ เอ็ม เอ ซี ดี เอ ดี เอ็กซ์ ก็จะช่วยให้เรารู้ว่าตลาดกำลังไปในทิศทางไหน เช่นขาลง ขาขึ้น หรือเทรนนั้นเป็น sideway ต่อมาก็จะเป็น Indicator ในรูปแบบโมเมนตัมนะครับ ก็จะเป็นจำพวกของ อาร์ เอส ไอ หรือว่า Relative Strength Index Stochastic ซี ซี ไอ หรือ Commodity Channel Index จำพวกของ Momentum Indicator ก็จะช่วยบอกเราว่าราคากำลังมีแรงวิ่งมากน้อยขนาดไหน หรือกราฟราคาที่วิ่งอยู่ใกล้อ่อนแรงเต็มทีแล้วหรือยังใช้หาโอกาสกลับตัว ต่อมาก็จะเป็นจำพวกของกลุ่ม Indicator Volume ก็จะเป็นจำพวกของ Volume หรือ โอ บี วี หรือเป็น Volume Profile ก็จะช่วยวัดพลังที่อยู่เบื้องหลังการขึ้นลงของกราฟ ถ้าราคา ขึ้นพร้อม volume ก็จะเท่ากับว่ามีความน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้น ส่วนอันสุดท้ายก็จะเป็นจำพวกของ Volatility Indicator ก็จะเป็นจำพวกของ Bollinger Band นะครับ หรือ เอ ที อาร์ ประเภทนี้ก็จะบอกว่า โอเค ตลาดมีแรงแกว่ง หรือว่ามีแรงสวิงมากน้อยแค่ไหน Indicator ก็เหมือนกับเครื่องมือวัดในห้องของพยากรณ์อากาศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการวัดอุณหภูมิ วัดความดัน แรงลมว่าแรงแค่ไหนนะครับ ตรงนี้สำคัญเลยคืออย่าลืมว่าหน้าที่ของมันคือมาช่วยนะครับ เป็นแค่ส่วนหนึ่งของการให้เราสามารถวิเคราะห์กราฟราคาได้ง่ายขึ้น ไม่ใช่เป็นตัวสั่งให้เราทำอะไร ดังนั้นเราอย่าสนใจกับ indicator มากเกินไป จนลืมการวิเคราะห์กราฟราคาพื้นฐาน เช่น การมองหาโครงสร้างราคาต่างๆนะครับ ซึ่งสิ่งที่พี่ๆมือใหม่หลายๆคนพลาดนั้นก็จะเป็นสองเรื่องใหญ่ๆ ได้แก่การใช้ indicator ซ้ำประเภทกัน โดยไม่รู้ว่าแต่ละตัวเอาไว้ทำอะไรกันแน่ เช่น การใช้ อาร์ เอส ไอ กับ Stochastic พร้อมกัน ทั้งที่ทั้งคู่คือ indicator ประเภท Momentum เหมือนกัน และอย่างที่สองคือการใช้เครื่องมือ indicator มากจนเกินไป จนบางครั้งอาจจะต้องรอสัญญาณตรงกันจากทุกตัว บางทีอาจจะต้องใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานพอสมควรทำให้พลาดโอกาสในการเข้าซื้อขายได้ โอเค สรุปเลยนะครับ indicator นั้นก็คือเครื่องมือที่วิเคราะห์จากราคาและเวลาเพื่อช่วยให้เราวิเคราะห์กราฟราคาในรูปแบบต่างๆได้ง่ายขึ้น แบ่งออกได้เป็น สี่ ประเภท ได้แก่ Trend Momentum Volume Volatility และการใช้งาน Indicator ไม่จำเป็นต้องใช้งานเยอะแยะนะครับ ใช้เพียงแค่ หนึ่งถึงสอง ตัวก็พอแล้ว ก็จบกันไปแล้วกับการเรียนรู้เกี่ยวกับการเข้าใจรูปแบบ Indicator ว่ามันคืออะไร มีกี่ประเภทนะครับ เป็นไงกันบ้างครับ หวังว่าพี่ๆจะได้ความรู้ในเรื่องใหม่ๆจากคลิปนี้กลับไปไม่มากก็น้อยนะครับ หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่อง NYM Trader Academy และกดแชร์ไปให้กับเพื่อนๆพี่ๆคนอื่นๆที่สนใจเรียนรู้การเทรด เจอกันในคลิปหน้าเราจะไปลุยกันกับแต่ละรูปแบบของ Indicator กันว่าดูยังไง และเราเจาะลึกแต่ละประเภททั้ง สี่ ประเภทว่าไม่ว่าจะเป็น อาร์ เอส ไอ ไม่ว่าจะเป็น Indicator เอ็ม เอ ซี ดี Indicator อี เอ็ม เอ ต่างๆ ใช้งานยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปต่อๆไปนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ